สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับมีความรู้สึกว่าอยากกินแกงหน่อไม้ครับก็เลยมาเบิ่งสวนหลังบ้านนะครับ ผมหน่อไม้นะครับ ต้นกอไผ่ที่ปลูกไว้นะครับ ผมเป็นอ่าหน่อไม้เลี้ยงน้องนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่ามีหน่อบ่นะครับ ผมมาเบิ่งนำกันครับ อ่า หน่อน้อยๆตุปูติปีดอยู่พี่น้องครับ ผมกำลัง ปรุงหน่อครับ กำลังปรุงกำลังปรุงครับครับ อยู่ไสลูก ใจหน่อบักเหง้า โอ้ อุ้ยปาด ปาด หน่อบักเหง้าด้วยวะนี่ อ๋อ
โอเคกันไหมครับ
หลายหน่อนอนหลายหน่ออยู่ตัวนี้ตัวก้อนนี่ไหม เอาเสียมมาไปเอาเสียมมาให้ดู
ย้ำ ตัวรอนี่นี่
โอ้พี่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 
โอ้
อ่าพี่
จะเอาอันนี้ก็นอนยาวอันนี้ก็นอนยาวดิ
เจ๊
คนยาว
อ่าหลายหน่ออยู่ตัวนี้
อันนี้ก็นอนยาว
ในแกงในห้องหมูแรง ในแกงแล้วพี่
มือแรกในแกงเลย บอกเมื่อกี้สิ เมื่อกี้ไม่ทัน
พี่โอ้พี่นอนหนึ่ง
เฮ้ยเห็นแล้วนั่นนี่ครับ
ครับ
เห็นแล้วเนี่ยข้างในนี่
ครับ โอ้
งูเท้าเนี่ยโอ้โห ตาคุณยาสูงมาอันนี้ อันนี้มันเป็นนอก
มึงนอนนี่
อันนี้มันเป็นเลย
อืม
โอ้โห ออกคนใหญ่ เอิญเจ้าคือเก่าว่าที่ละ
อืม อืม
เอิญเจ้า
โอ้
นี่ไม่เนี่ยไม่ทางหน้าไปเอาวะ
จับยากไปนอนนี่ อืม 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 โอ้หน่อบักไงเลย
เอิญใจมันมาเอ็ดให้น้องละคือจังกับเอิญ
อีกหน่อหนึ่ง พี่ข้างนี้
ไอ้ของไผ่ ไม่นี่ก็มี เอิญเจ้าอยู่วัดสกสอบ